จิตวิทยาลับที่คนฉลาด 1% รู้ครับในการทำให้แฟนคลั่งรัก โดยที่คุณไม่ต้องง้อคุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ที่ปัจจุบันนี้แฟนของเราขอลดสถานะครับคุณเจอปัญหาเหล่านี้หรือไม่คือแฟนทำตัวห่างเหินครับไม่ว่างเขารู้สึกว่าติดธุระไปหมดแล้วไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้แม้แต่รับสายคุณก็ไม่รับยิ่งคนอยู่ไกลๆกันอาการนี้โคตรชัดครับคุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ปัจจุบันเนี้ยอีกฝ่ายเนี่ยเริ่มเปิดใจแล้วครับให้คนใหม่ครับในขณะที่ใจของเราเนี่ยไม่เคยเปิดให้ใครเลยคุณรู้ไหมครับว่าคน 99% ที่โดนทิ้งเพราะไม่เข้าใจและพลาดจิตวิทยาข้อนี้ คุณพยายามเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาให้เงินเขาเพื่อให้เขารักครับคุณรู้ไหมครับยิ่งคุณให้เงินแฟนของคุณมากเท่าไหร่อัตราความรักที่เขาจะแปรผันตรงกลับมาให้คุณยิ่งน้อยลงจำไว้ครับเงินไม่สามารถซื้อความรักได้ถ้ายิ่งให้เงินไปมากเท่าไหร่ความรักที่คุณจะได้กลับมายิ่งน้อยลงและประเภทแฟนเก่าเช่นเดียวกันครับเขามีคนใหม่ไปแล้วเขาสร้างครอบครัวใหม่ไปแล้วแต่เราเป็นแฟนเก่าไงเขาโทรมาก็รีบรับสายเขาขอยืมเงินออดกดติ้งทีเดียวโอนไปให้เขาครับหวังว่าให้เงินเขาไปแล้วเขาจะได้ยังคงความรักกับเราอยู่แต่ผลปรากฏว่าเป็นไงครับพอมันได้เงินไปแล้วคำขอบคุณแม้คำเดียวมันยังไม่มี ชีวิตนี้จำไว้เลยครับกรุณาอย่าทำตัวเป็นตู้ ATM สาธารณะให้คนอื่นมากดเล่นเพราะคนมันไม่เห็นคุณค่าของคุณแม้แต่นิดเดียวคุณให้ไปเพราะหวังว่าเขาจะกลับมารักเขาเอาจากคุณไปเพราะคิดว่าคุณเป็นคนโง่พยายามเป็นคนที่ใช่สุดท้ายแล้วก็พังไม่เป็นท่าหรือครับพยายามเอาใจอีกฝ่ายครับเพื่อหวังว่าให้เขารัก หวังว่าความดีมันจะแลกความรักได้เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณพยายามคิดว่าฉันจะต้องเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเขาจะต้องหยุดที่ฉันคนเดียวเขาจะต้องไม่ไปที่อื่นโดยการพยายามเอาอกเอาใจอีกฝ่ายสายตาเรามองว่านี่คือคนสุดท้ายที่จะอยู่ร่วมหอลงโลกับเราไปตลอดทั้งชีวิตสายตาเขาเขาคิดว่านี่คือคนที่ไม่มีทางไปไม่มีใครเอาแล้วเขารู้สึกว่าต้องจำใจเอามันเลยรู้สึกว่าคงจะมีคนอื่นที่ดีกว่าคุณทันทีคุณจะโดนเปรียบเทียบกับคนอื่นทันทีเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพลาดเรื่องนี้พยายามเป็นคนที่ใช่ mindset ที่ถูกต้องไม่ใช่การพยายามเป็นคนที่ใช่ความรักไม่ได้เกิดจากการที่เราทำดีแล้วให้เขารักความรักเกิดจากการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าอยู่กับคุณแล้วจะมีความสุขมันคือการกระตุ้นความอยากในตัวของอีกฝ่ายไม่ใช่การพยายามทำดี สิ่งที่คนทั่วไปพลาดอีกคืออะไรครับคือการรอเงียบครับเพราะคุยกับเขาเขาก็ไม่คุยนี่ถามมันก็ไม่คุยด้วยนี่โทรไป ก็ไม่รับสาย ส่งแชทไปเขาก็ไม่สนใจแยแส คุณเห็นอยู่ครับว่าเขาออนอยู่เขาคุยกับคนอื่นได้หมดเขาตอบคนอื่นได้หมดในโลกจักรวาลใบนี้มันคุยกับคนอื่นได้หมดยกเว้นแชทของคุณครับ3ครับสิ่งที่คนธรรมดาพลาดอีกอันหนึ่งพยายามไปหาเรื่องคุยถ้าคุณไม่แก้ 100% ไม่มีทางกลับมาแล้วครับคือเมื่อเขาเงียบมัน step มันเป็นอย่างนี้อีกฝ่ายเงียบคุณเห็นว่าเขาเงียบพอเขาถอยออกไปคุณก็ขยับตามเขาไม่คุยคุณพยายามชวนคุยเขาไม่ตอบคุณพยายามส่งข้อความหาเรื่องคุยเช่นอะไรครับทวงเงินครับพยายามหาเรื่องที่จะไปคุยกับเขาครับแต่คุณไม่รู้จะใช้ช่องทางไหนไม่รู้จะตั้งเรื่องไหนไปคุยไม่รู้จะเริ่มอย่างไรดีเริ่มจากการทวงตังค์2ครับเรื่องสัตว์เลี้ยงพอเลิกกันแล้วเนี่ย คุณไม่รู้จะหาเรื่องคุยอะไรกับเขาไงเพราะเขาไม่อยากคุยกับคุณแล้วหมาเป็นยังไงบ้างพยายามหาเรื่องคุย3ครับเรื่องพ่อแม่ของเขาครับหรือญาติผู้ใหญ่ของเขาพ่อของคุณเป็นยังไงบ้างแม่ของคุณเป็นยังไงบ้างไอ้ต่างๆพวกนี้ดูแลพ่อแม่ตัวเองก่อนไม่ต้องไปทักหาเขาครับแต่หลายคนหาเรื่องคุยไง4ครับข้าวของเสื้อผ้าของฉันกระเป๋าของฉันสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสะพานเชื่อมที่จะได้คุยกับเขาอะคุณเลยหาเรื่องที่จะคุยใครทำแบบนี้พลาด 100% ครับแล้วการที่เขาจะกลับมาหาคุณเนี่ยโคตรยากมากกว่าเดิมครับเพราะอะไรครับพอคุณพยายามเป็นคนที่ใช่คุณจะเอาอกเอาใจเขาพยายามทำให้เขาพึงพอใจเขาจะเริ่มดูถูกคุณครับว่าคุณไม่มีที่ไปไม่มีใครเอา พอคุณรอคุณเงียบต่างๆเขาจะรู้สึกว่าเขาคิดถูกแล้วครับที่ทิ้งคุณไปบางคนโพสต์เศร้าลง story fail กินไม่ได้นอนไม่หลับกลับมาได้ไหมแชร์นู่นนี่นั่นต่างๆคนอื่นเขามองออกหมดเลยครับว่าคุณเนี่ยท้อเศร้า hurt fail เสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ สุดท้ายคุณตะบะแตกครับทักไปหรือโทรไปก่อนหาเรื่องคุยต่างๆอีกฝ่ายมันเลยเห็นว่าคุณเป็นของตายเลยครับคราวนี้และนี่คือวงจรความรักที่คุณจะต้องทนความเจ็บปวด อยู่คนเดียว คนฉลาดเขาไม่ทำแบบนี้ครับคนฉลาดหาเทคนิค เพื่อทำให้อีกฝ่ายอยากได้เรา มันคือเทคนิคของการกระตุ้นความอยาก สิ่งที่คนฉลาดทำคืออะไรครับ1ครับเขาสร้างความไม่แน่นอนครับจำไว้ครับความรักอย่าทำให้มันเป็นความแน่นอนอย่าโทรหาเขาตลอดเวลาอย่าแชทหาเขาตลอดเวลาอย่าตามจี้ตามจิกตามตื้อตามง้อตามขอตามขายตลอดเวลาถ้าคุณมี5ชั่วโมงในชีวิตประจำวันที่มันเป็นเวลาว่างคนธรรมดามักจะใช้5ชั่วโมงนี้ไล่ล่าความรักครับแต่คนฉลาด 1% เนี่ยเขาจะใช้5ชั่วโมงนี้ในการปรับลุกและพัฒนาตัวเองครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่คุณ เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาสมองของอีกฝ่ายจะกลัวว่าคุณจะเจอคนที่ดีกว่าเขา มันจะรู้สึกว่าไม่แน่นอนเมื่อไม่แน่นอนนี่มันต้องทำอะไรครับมันต้องยิ่งอยากดึงคุณเอาไว้ในชีวิตเมื่อไรก็ตามแต่ที่คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณโคตรเป็นคนแน่นอนชีวิตนี้จะอยู่กับเขาตลอดทั้งชีวิตจะไม่มีใครเลยตัดสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมออกทั้งหมดแล้วโชว์ให้เขาเห็นเลยว่าฉันอยู่เพื่อคุณการันตีเลย 100% คุณจะโดนทิ้งไม่ว่าคุณคบกับใครก็ตามแต่คนเหล่านั้นจะทิ้งคุณทั้งหมดเพราะคนเขามองครับว่าคุณเป็นของตายปัญหาคือวันนี้หลายคนเนี่ยครับไม่รู้ว่าจังหวะไหนควรทักครับจังหวะไหนควรโทรครับจังหวะไหนควรเงียบจังหวะไหนควรพูดอะไรเมื่อคุณไม่มีศิลปะในการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกประทับใจคุณเมื่อคุณไม่รู้เนี่ยคุณก็จะทำไอ้สี่ข้อนี้แบบสเปะสปะครับเมื่อคุณทำแบบสเปะสปะคุณจะไปอยู่ใน อันนี้ทันทีวงจรนี้ทันทีครับพยายามเป็นคนที่ใช่ ทักไปตอนที่ตะบะแตกสุดท้ายเขาก็จะมองคุณเป็นของตายสุดท้ายเขาจะดูถูกคุณสุดท้ายเขาจะไม่เห็นคุณค่าของคุณและสุดท้ายเขาจะ confirm ว่าเขาคิดถูกแล้วที่ตีตัวออกห่างจากคุณไปครับถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับปัญหาเพราะคุณวางตัวไม่เป็นคนฉลาด 1% ทำให้แฟนหลงรักมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะเขาวางตัวเป็นยกอย่างเขาแชทมาเนี่ยถ้าคนธรรมดารีบเปิดอ่านนะ แต่คนฉลาดเขาจะทิ้งเวลาไว้ 2-5 นาทีแล้วค่อยเปิดอ่านถ้าเขาโทรมาคนธรรมดาเห็นแล้วเนื้อเต้นใจสั่นรีบรับทันทีแต่คนฉลาดไม่ใช่คนฉลาดเขาจะทิ้งเวลาไว้10 วินาทีแล้วค่อยรับมันดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่ได้ว่างจนเกินไปครับคุณรู้ไหมครับถ้าสมองของอีกฝ่ายเขาเห็นว่าคุณว่างสำหรับเขาตลอดเวลาแสดงว่าสำหรับคุณเนี่ยเขาค่อยคุยเวลาไหนก็ได้ความสำคัญของคุณจะถูกย้ายมาอยู่ที่ลำดับที่7เพราะสาเหตุเพราะคุณว่างตลอดเวลาครับลองคุณไม่ว่างดูสิคุณจะได้อยู่อันดับหนึ่งครับ สาเหตุเพราะคุณไม่เข้าใจวิธีการวางตัวในการมีความรักความสัมพันธ์ครับคราวนี้เขาจะให้ความสำคัญกับอะไรครับอันดับหนึ่งน่าจะเป็นเพื่อนอ่ะเพราะเพื่อนเนี่ยนัดทีไรมันไม่ค่อยว่างทุกทีเลยเพราะงั้นเนี่ยเวลาเพื่อนนัดเราจะต้องไปให้เพื่อนก่อนสำหรับคุณไปอยู่ลำดับสุดท้ายเพราะอะไรคุณว่างสำหรับเขาตลอดเวลา อันดับสองอาจจะเป็นพ่อแม่ของเขาพ่อแม่ของเขาเริ่มแก่แล้วนี่เขาต้องมีเวลาให้กับครอบครัวกับพ่อแม่มากขึ้นอันดับ3อาจเป็นงานครับนะเพราะงานเนี่ยช่วงนี้เจ้านายเร่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณว่างสำหรับเขาตลอดเวลาเอาไว้ลำดับสุดท้ายสุดท้ายแล้วคุณไม่มีความสำคัญอะไรต่อชีวิตของเขาเลยเป็นเพราะคุณวางตัวไม่เป็นครับคุณเลยโดนลดสถานะความรักมันเลยไม่ happy คุณเลยดูเป็นคนไม่มีเสน่ห์ เพราะคุณไม่มีศิลปะในการวางตัวเพื่อเซตระบบความคิดของอีกฝ่ายให้คิดว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา คุณขาดทักษะที่สำคัญอันนี้ไปครับและนี่เป็นทักษะสำคัญของการมีความรัก